Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
เหรียญ Floki Inu นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าในกระดานเทรดอย่าง Binace ค่อนข้างสูงมากๆเลย ฉะนั้นข้อมูลมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ สิ่งที่น่าสนใจวันนี้คือ Floki Inu จะเตรียม list บนกระดานเทรดของ Binace เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ Floki Inu ถือว่าเป็นเหรียญนะครับที่ยังไม่เข้ากระดานเทรดไหน แต่ราคานะครับไปไกลละเหลือแค่ 03 ตัวละนะครับ 0.03 ตัวนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินดอลลาร์นะครับ และตอนนี้นะครับมีผู้รวบรวมรายชื่อนะประมาณ 14,000 ลายเซ็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการที่จะ list เหรียญนะครับ Binace จะ list เหรียญ Floki Inu นั่นเองนะครับใช้เวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับก็จะทำการนะครับ list บนกระดานเทรดของ Binace นั่นเองนะครับเพราะว่าใช้เวลาแค่ 4 เดือนนะครับ Floki Inu กลับเป็นเงินสกุลดิจิตอลที่อันดับที่ 70 นะครับ ซึ่งเป็นอันดับต้นๆตามมูลค่าการตลาดนะครับของ Coin Market Cap นั่นเองนะครับ ฉะนั้นมูลค่าการตลาดของ Floki Inu ตอนนี้อยู่ประมาณ 2.6 พันล้านดอลลาร์ ฉะนั้นการที่ชิปไอ Floki Inu นะครับจะ list บนกระดานเทรด Binace เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ตอนนี้ทำให้ยอดนะครับในการถือของ Floki Inu เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 310,000 รายนะครับและประมาณการซื้อขายประมาณ 280 ล้านดอลลาร์แม้ว่าจะไม่มีการจดทะเบียนนะครับในกระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ที่สำคัญนะครับอย่างเช่น Coinbase อย่าง Binance นั่นเองนะครับไวกิ้งนะครับคงยังเป็นจิตวิญญาณแห่งชัยชนะนะครับส่งข้อความที่ชัดเจนมาถึง Binance เป็นเรียบร้อยผ่านจดหมายนะครับของ Floki Inu นี่เองนะครับว่าต้องการให้ Binace list เหรียญ Floki Inu เข้ามา สิ่งที่ Floki Inu ได้ระบุไว้ในจดหมายนะครับคือแคมเปญการตลาดที่ต้องการรุกนะครับและต้องการเอาชนะอย่างชิบะอินุที่ตอนนี้เป็นเงินสกุลดิจิตอลอันดับ 10 นะครับใน Coin Market Cap นะครับอันดับ 10 หรืออันดับ 11 เนี่ยแหละนะครับและตอนนี้นะครับ Floki Inu ก็พยายามอ้างนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้คนรู้จักกับเหรียญ Floki Inu มากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Floki Inu ก็ทะเยอทะยานที่จะเติบโตมากขึ้นนะครับ Floki Inu นะครับเขาก็ส่งคำร้องไปทาง Binance นะครับและก็พยายามที่จะโปรโมตตัวเองว่าเขาเนี่ยต้องการให้คนรู้จักเหรียญนี้มากขึ้นต้องการเติบโตมากขึ้นนะครับโดยเขาส่งคำร้องไปและเขาต้องการที่จะรุกเข้าไปนะครับเพื่อจะทำให้คน รู้จัก นะครับ เกี่ยวกับ เหรียญ Floki Inu มากขึ้นฉะนั้น Floki Inu ต้องพัฒนาตัวเองนะครับตอนนี้เขามีโปรเจกต์ทั้ง NFT DeFi DApp เป็นของตัวเองนะครับกำลังมีนะครับสิ่งนี้แหละที่เขาพยายามเร่งอยู่เพราะว่า ข่าวเรื่องของ Binace เนี่ยจะทำการ list เหรียญ Floki Inu กำลังมานะครับอันนี้เองนะครับเป็นเหตุที่ทำให้ Floki Inu ต้องเร่งนะครับ business model ที่อยู่ข้างหลังพวก แอปพลิเคชันพวกเว็บไซต์ของตัวเองนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับคือ Floki Inu ตอนนี้พยายามที่จะรุกตลาดเข้าไปเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง สโมสรนะครับฟุตบอลของอินเดียนะครับที่มีการ สกรีนอยู่ในเสื้อของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็เรื่องของ ใน ฟุตบอลในประเทศอังกฤษในประเทศ สเปนนะครับกับอิตาลีอย่างนาโปลีเอ่ยนะครับก็เราก็ทีมของสเปนด้วยนะครับก็จะมีการรุกเข้าไปในตรงนั้นนะครับโดยเฉพาะนาโปลีก็เป็นสโมสรที่คนรู้จักค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยทำการโปรโมทอย่างเต็มที่เมื่อเวลาเล่นอยู่ในบ้านนะครับหรือ ในที่สโมสรก็จะมีป้ายไฟต่างๆนะครับเขาก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของ Floki Inu ตอนนี้เขาก็พยายามแล้วล่ะนะครับที่จะพัฒนาโปรเจกต์นะครับและก็รุกล้ำตลาดเพื่อจะเป็นตลาดเชิงรุกอย่างเช่นเรื่องของในลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับโดยใช้สโลแกนนะครับของเขา แบบเชิงรุกเลยว่าใครนะครับ ที่พลาดนะครับหรือตกรถในการซื้อ Dogecoin ไปแล้วสามารถที่จะซื้อ Floki Inu ได้เลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ Floki Inu มีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นอีลอน มัสก์นะครับซึ่งเหรียญนี้ผมเชื่อว่าถ้ากาวเนี่ยกาวไปได้สุดแน่นะครับสุดกว่าชิบะอินุอีกฉะนั้นท่านเชื่อหรือเปล่าว่า Floki Inu จะไปต่อได้และจะโดน list บนกระดาน Binace ถ้าเกิดโดน list บนกระดาน Binace นะครับก็ให้ตอบพร้อมกันกดที่1นะครับถ้าเกิดยังไม่โดน list ก็กดที่2ครับเชื่อยังไงนะครับกดอย่างนั้นเลยนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมด หลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเราก็ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการพูดคุยนะครับเพื่อจะเข้าใจในการลงทุนและร่วมลงทุนไปด้วยกันนะครับและเราก็มีกลุ่มหลายกลุ่มนะครับอย่างกลุ่มของ Floki Inu ด้วยนะครับก็ลองทักมาแล้วกันแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ทักมาที่เพจแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกันและผมก็หวังว่าท่านจะติดตามนะครับ Floki Inu ด้วยกันด้วยนะครับเพราะว่า Floki Inu มาแรงแน่ๆนะครับข่าวมาแล้วแต่กระแสนะครับ คนถือและความเข้าใจยังไม่มานะครับผมก็เลยเตรียมข่าวพวกนี้เอาไว้ก่อน เอาแหละนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในกันและผมก็หวังว่า Floki Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ